สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อใครบางคนอยากสื่อสารกับคุณ มาดูซิว่าใครคนนั้นเป็นใครนะคะ ใครเอ่ยที่อยากสื่อสารกับคุณ คนคนนี้นะคะอยู่ในเอ่อ ลัคนาราศีสิงห์ มีสิงห์ แล้วก็มีธาตุลมนะคะ เอ่อเมถุน ตุลกุม แล้วก็ราศีสิงห์ อือฮึ ลักษณะของเขาเป็นคนที่ เขาเป็นคนเด็ดขาดชัดเจน มีความขยัน มีความอดทน มีความหมั่นเพียร มีความพยายาม เป็นเลิศ ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆ มีภาวะผู้นำ กล้าคิดกล้าตัดสินใจ การตัดสินใจค่อนข้างเด็ดขาดนะคะ อืม ด้วยความที่มีภาวะผู้นำสูง ไม่ค่อยเอาเอ่อความคิดของคนอื่นมาใช้ในการตัดสินนะ หมายถึงว่าเวลาจะตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาไม่ค่อยขอความคิดเห็นคนอื่นหรอก เขาจะคิดเองตัดสินใจเอง อืม ค่อนข้างที่จะเด็ดเดี่ยวแล้วก็มั่นใจในตัวเองตรงนี้นะคะ แล้วก็ ความอดทนความพยายามค่อนข้างสูง ความอดทนอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ว่าความพยายาม ความพยายามค่อนข้างสูง อืม แล้วก็ขยันขันแข็งด้วย เป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายด้วยนะคะ พวกงานฝีมืองานช่าง งานที่ใช้แรง งานที่ลงมือทำอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างเก่ง หาเงินก็เก่ง หาเงินได้หลากหลายทาง ด้วยความที่เขาเป็นคนมีความสามารถหลากหลายนะคะ อาจจะไม่ได้ทำงานแค่อย่างเดียว ไม่ได้ทำอาชีพอย่างเดียว ก็ได้ทำอาจจะทำแบบ มี งานหลัก แล้วก็มีงานรอง ยิบย่อย คือสามารถที่จะมีรายได้เข้ามาหลากหลากหลายทางนะคะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจิตใจ อ่อนไหว มีความเซนซิทีฟอยู่เหมือนกันนะ คนคนนี้ เซนซิทีฟอ่อนไหวง่ายนะคะ อาจจะขี้งอนขี้ใจน้อยได้ อืม หรือไม่ก็อาจจะมีความเอาแต่ใจตัวเองนิดๆ พอจะนึกออกไหม ลักษณะแบบนี้ คนแบบนี้ ไหนไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับเขาอีกไหม เขาดูเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนมีเสน่ห์ แล้วก็อาจจะดูเหมือนเจ้าชู้ด้วย ลักษณะเหมือนราศีสิงห์อะ ลักษณะเหมือนคนราศีสิงห์อะ เป็นแบบพวกนักล่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อืม แต่ก็ เอ่อ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ผู้อ่านรู้สึกว่ามัน มันเหมือนกับมีปัญหากัน อาจจะมีการ ห่างหายกันไป หรือว่าหันหลังให้การเดินทาง เดินทางจากกันไปแล้วอะ ออกห่างจากกันไปแล้ว หรือว่าไม่ได้ติดต่อ ไม่ได้สื่อสาร ไม่ได้พูดคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เพราะว่าดูเหมือนตอนเนี้ยเขาตัวเขาเองเนี่ย ก็ยังไม่ได้ผูกมัดอะไรกับใครอะนะ คุณกับเขาอาจจะมีปัญหาอะไรกัน อาจจะมีทะเลาะกันจุกจิกจุกจิก หรือว่าอาจบางคนอาจจะห่างกันแบบชั่วคราวอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ถึงขั้นเลิกกัน แค่ถอยห่าง แค่เว้นระยะ หรือว่าอาจจะ ไม่ค่อยได้คุยอะไรแบบนี้ก็ได้อะ อาจจะเป็นช่วงที่อยู่ในอารมณ์ เคืองๆกัน แล้วก็ไม่อยากคุย ถ้าคุยเดี๋ยวได้ทะเลาะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย เงียบๆกันไป อืม หรือบางคนก็อาจจะเป็นคนที่ เอ่อ เลิกลากันไปแล้ว หรือว่า ห่างกันไปแบบจริงจัง ไม่ใช่แค่อารมณ์ เคืองนิดๆหน่อยๆ ไม่ใช่อารมณ์งอน แต่ว่าคือบางคนก็คือเลิกกันไปเลยนะคะ แต่คิดว่าเป็นการจบกันแบบ น่าจะมีปัญหา มีเรื่องเคืองๆกันนะคะ มีเรื่องที่ขัดกัน ไม่เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ ตอนนี้ก็คือเขาคนนี้ดูเหมือนกับ ไม่ได้ผูกมัดใครอย่างที่บอกนะคะ ดูเป็นคนโสด ดูแบบโสดหล่อสวย รวย ดูดี มีเสน่ห์ ดูเพียบพร้อม ดูน่าเข้าหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อาจจะมีความ เจ้าชู้นิดๆ เจ้าชู้ในที่เนี้ยผู้อ่านมองว่าเป็นคนอื่นที่มองเข้ามานะ ว่าเขามีดูมีความเจ้าชู้ เพราะว่าเขาอาจจะแบบไม่ได้ คบหากับใครจริงจังแบบเป็นเรื่องเป็นราวอะค่ะในช่วงเวลาเนี้ย อาจจะอยู่ในช่วงที่โสดหรือว่า เพิ่งห่างกันอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้ ดูดูเหมือนแบบไม่มีพันธะสามารถที่จะคุยกับใครก็ได้ แบบนั้นน่ะ อารมณ์ประมาณนั้น อ่ะ ทีนี้มาดูกันนะว่า เขาคนนี้ อยากสื่อสารอะไรกับคุณ เขาอยากสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ อืม เขาอยากจะบอกคุณว่า เขาหวังว่าคุณจะมีความสุขนะ หวังว่าคุณจะมีความสุข แล้วก็ ได้ในสิ่งที่หวัง ได้ในสิ่งที่ปรารถนา หวังว่าจะมีคนดีๆเข้ามาหาคุณ มีคนดีๆที่เข้ามาทำให้คุณมีความสุข ทำไมลักษณะเหมือนแบบ <laughs> เหมือนอวยพรอวยชัย เดี๋ยวนะ อ่ะ ดูเพิ่มนะคะ แต่เขาหวังดีกับคุณอะ อืม ดูดูไปแล้วเขาหวังดีกับคุณ เขาหวังว่า คุณจะมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จ หรือว่าสมหวังในสิ่งที่หวังในสิ่งที่ปรารถนา โดยเฉพาะในเรื่องของ การมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วทำให้ เข้ามาเติมเต็มคุณ เข้ามาเป็น เอ่อ พาร์ทเนอร์ เป็น คู่ชีวิต เป็นคนที่ ทำให้คุณมีความสุขได้อะ ทำให้คุณได้ ได้ในสิ่งที่คุณต้องการ อย่างนี้นะ ผู้อ่านมองว่าตอนที่คุณกับเขาคบกันน่ะ มันอาจจะเข้ากันได้ไม่ค่อยดีหรือเปล่า มันมีอะไรที่ขัดแย้ง มันมีอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันยังไม่ลงตัวหรือเปล่า ระหว่างคุณกับเขาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยเหมือนกับประมาณว่าถ้าจะมีคนใหม่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย ก็ขอให้เป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่เข้ากับคุณได้ดี เป็นคนที่ทำให้คุณมีความสุขอย่างที่คุณต้องการได้แล้วกันนะ อะไรแบบเนี้ย ตอนนี้เนี่ยเขาเองเขา อยากจะบอกคุณว่าเขาก็ยังมีความรู้สึก รู้สึกรัก รู้สึกห่วงใยคุณนะคะ มีความรู้สึกที่ เหมือนกันกับคุณนั่นแหละ เพียงแต่เขาอาจจะ เขาไม่อยากจะเปิดเผยสักเท่าไหร่หรอก เขาอาจจะไม่แสดงออก อาจจะเก็บเอาไว้ในใจ แต่ความรู้สึกที่เขามีให้คุณเนี่ย มันยังมีอยู่นะ ยังมีความรู้สึกดีๆ ยังรัก ยังห่วงใย ยังหวังดีกับคุณอยู่นะ แต่ขอเก็บเอาไว้ในใจลึกๆแล้วกัน อืม คงไม่พูด คงไม่แสดงออกมาให้คุณรับรู้หรอก ตอนนี้ตัวเขาเองเนี่ยนะคะ มีภาระหน้าที่หลากหลายมากมาย มีสิ่งที่ต้องทำ มีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบ ต้องดูแลครอบครัวนะคะ แล้วก็ มันเหมือนมีภาระอะไรมากมายที่รุมล้อมเขาอยู่ มีปัญหา มีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ในชีวิตของเขาที่เขาอาจจะยังแก้ไขไม่ได้ จัดการอะไรไม่ได้ บางสถานการณ์ ตอนนี้มีสิ่งที่เขาอยากจะทำและต้องทำเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย หนึ่งในนั้นน่าจะเป็นปัญหาเรื่องภาระครอบครัวนะคะ อืม คนในครอบครัวของเขานะ อาจจะมีปัญหาอะไรที่ที่เขาจะต้องจัดการ ที่เขาจะต้องดูแลช่วยเหลือ ด้วย ตัวเขาเองเนี่ย เขา เขาอยากจะบอกว่า ตั้งแต่ที่ห่างหายจากคุณไปหรือว่าเลิกกับคุณไปเนี่ย เขาก็ ไม่ได้มีใครนะ เขาไม่ได้มีใคร เขาก็ยังอยู่ของเขาแบบ เรื่อยๆอะค่ะ เป็นเหมือนคนโสด ใช้ชีวิตเหมือนคนโสด ถามว่ายังมีความรู้สึกกับคุณไหม ยังมีอยู่ ก็อย่างที่บอกไปนะว่าเขาก็ยังมีความรู้สึกกับคุณอยู่ แต่ว่า เขานิ่งค่ะ เขา เขาจะไม่แสดงออก จะไม่ทำอะไรให้คุณรู้ว่า เออ เขายังมีใจ เขายังรัก ยังห่วงหาอาทรอะไร เพราะเขารู้สึกว่า บางทีเนี่ยเรื่องระหว่างคุณกับเขาอะ มัน มันอาจจะต้องจบแค่นี้แหละ ให้มันจบแค่นี้แล้วก็ ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ ไม่ควรจะยืดเยื้อ ไม่ควรจะดึงดัน ถึงเขาจะยังรู้สึกห่วง ยังรู้สึกรัก ยังรู้สึกหวังดี ยังมีความรู้สึกดีๆกับคุณอยู่ แต่ว่าเขารู้สึกว่าถ้าเขาเนี่ย ยังวอแวกับคุณ ยังอะไรอะไรกับคุณอยู่อ่ะ มันก็จะแบบวนเวียนอยู่แบบเนี้ย แล้วปัญหาระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันอาจจะยัง ยืดเยื้อ มัน มันอาจจะเป็นปัญหาที่ยาวนานมาแล้ว แล้วมันแก้ไขไม่ได้ แล้วเขาก็มองเห็นว่า ยังไงมันก็คง ก็คงแก้ไม่ได้หรอก และคุณก็คงไม่มีความสุข กับการที่ อยู่กับเขาพร้อมกับปัญหาเหล่านี้ เออ เขาก็เลยอย่างที่บอกไปตอนแรก ที่เปิดมาตอนแรกเลยอ่ะ ก็เหมือนเขาอวยพรให้คุณอ่ะ อยากให้คุณได้เจอคนที่ใช่จริงๆ คนที่จะทำให้คุณมีความสุข ได้อย่างที่คุณต้องการจริงๆ เพราะเขารู้สึกว่าตัวเขาอ่ะ คงทำให้คุณแบบนั้นไม่ได้ คงทำให้ในสิ่งที่คุณต้องการไม่ได้ อืม เขาก็เลยเลือกที่จะนิ่ง เลือกที่จะ ไม่แสดงออก ไม่แสดงอาการอะไรให้คุณรับรู้นะคะว่า เขายังมีความรู้สึกอยู่ แล้วก็เลือกที่จะ เอ่อ move on ไปเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ อืม นี่ไง เขาบอกว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่ คิดถึงมากๆด้วยนะคะ ตั้งแต่ที่จบกันไปอ่ะ ถึงคุณกับเขาจะเลิกลากันไป ห่างกันไป จบกันไป เขาคิดถึงคุณนะ แล้วก็ยังเจ็บปวดอยู่ ที่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มัน มันไปกันไม่รอด มันไปกันไม่ได้ แต่ว่าตอนเนี้ย เขายังไม่มีใครนะ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะได้ยินข่าวหรือเห็นอะไรมาว่า เฮ้ย มีคนเข้ามาคุย เขาคุยกับคนนู้นคุยกับคนนี้ ก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกอะค่ะว่า เขาอาจจะดูเหมือนเจ้าชู้ ดูเหมือนล่าแต้ม ดูเหมือนแบบล่าเหยื่ออะไรอย่างเงี้ย เออ ดู ดูเหมือนคุยไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่เขายังไม่ได้ผูกมัดกับใครอะ คือยังไม่ได้มีใครที่เป็นตัวจริงของเขาในตอนนี้ มันยังไม่เข้าตา มันยังไม่ถูกใจขณะที่จะคบหากันจริงจัง หรือว่าผูกมัด มีพันธะ อืม โดยเฉพาะทางความรู้สึก โดยเฉพาะทาง ทาง เอ่อ เรื่องของ ความรัก ความรู้สึกในใจอะไรอย่างเงี้ย มันยังไม่มีใครที่ถูกใจของเขาขณะที่ เขาจะ เอ่อ ไปผูกมัดด้วย นะคะ อ่ะ ขอดูไพ่ข้อความ ขอดูไพ่ข้อความเพิ่มเติมนะคะ เขามีอะไรอยากจะสื่อสารกับคุณอีกไหม If I don't text you first, won't you text me? ถ้าฉันไม่ส่งข้อความหาเธอก่อน เธอก็จะไม่ส่งหาฉันเลยใช่ไหม เอ๊ะ อันนี้แบบ <laughs> I'm waiting for you ฉันรอเธออยู่นะ อ้าว มีการรอคอยเกิดขึ้น Wait for me อืมอันนี้บอกว่าอยากให้รอ อยากให้คุณรอเขา แต่ตอนแรกนี่คืออวยพรไปแล้วนะ ขอให้เจอคนอื่น You are always in my heart อ่ะ คุณน่ะยังอยู่ในหัวใจของเขาเสมอ ก็อย่างที่บอกไปอะนะ เขาดูยังยังรักยังแคร์คุณอยู่ยังคิดถึงคุณอยู่แหละ แต่ว่าเขาเลือกที่จะนิ่งอะ Even how much I love you I have to say goodbye for now เนี่ย ไม่ว่าฉันจะรักเธอมากแค่ไหน ฉันก็ต้อง say goodbye ในตอนนี้ สำหรับตอนนี้ฉันต้องลาเธอไปก่อนนะ I won't care about you if you are not important to me ฉันจะไม่แคร์เธอเลย ถ้าเธอไม่ได้สำคัญสำหรับฉัน อืม Don't be overthinking อย่าคิดมาก อย่าคิดเกินเลย อย่ามโน อะไรประมาณนั้นน่ะ You are the best person in my life เธอเป็นของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตของฉัน อืม โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ